แบบสะใจ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อแม่หมุยอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เฮ็ดเปาะเปี๊ยะไปแล้ว หมุยก็บ่ทันได้ซิมให้เบิ่งจักเทื่อนะคะ นี่คือทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ กับผักแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอามาแกล้มกันหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะคะ ข้นๆ แบบข้นๆ เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สูตรบ่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ลางเทื่อหมุยก็เฮ็ดแบบเป็นน้ำนะคะ ลางเทื่อก็เฮ็ดแบบข้นจั่งซี้ล่ะค่ะนะคะ แซ่บคือกันนะคะ มา เดี๋ยวหมุยก็สิโรยไปตรงจั่งซี้เลยค่ะ เอาจั่งซี้ แซ่บๆ เลยหมู่เจ้า มา มากินนำกันกับหมุยค่ะ อ่ะ มาชิมเลยจ้ะ แซ่บๆ พอดีเป๊ะเลยนะคะ น้ำจิ้มต้องจั่งซี้เลยนะ หมู่เจ้าจับปุ๊บได้จัดเลย แบบสะใจ ทอดแล้วแบ่งให้คุณชายผู้ละเคิ่งนะคะ ขอน้ำจิ้มอีกนิดนึงเนาะ แบบฉ่ำๆ เหมาะกันขนาดหมู่เจ้า ใกล้แล้ว ใกล้มื้อและใกล้เว็นแล้วนะคะ เหลืออีกมื้อเดียว ก็เปลี่ยนฤดูกาลอีกแล้ว คือปีใหม่นั่นเองนะคะ อายุเฮาก็สิเริ่มอัพขึ้นอีก โอ้ย บ่มากเนาะค่ะ แต่บ่เป็นหยังนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายของเฮาต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่สม่ำเสมอนะคะ ทุกคนจ้า <coughs> มา มา โทษทีนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้คนอยู่บ้านกินนำกันนะคะ หนึ่ง สะอาดถูกหลักนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ อร่อยทุกคำ สามชิ้นสุดท้ายแล้วหมู่เจ้า มาเด้อ ถึงว่าปีนี้หรือว่าอาจสิตกเนาะฮอดปีหน้าหรือปีฮื้ออีกนะคะ ถ้ายังคาปัญหาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็อย่าไปคิดหยังหลายนะคะ ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เพียงแค่ว่าเฮาเอาใจใส่กับตัวเจ้าของ แล้วก็คนรอบข้างเฮานะคะ คนที่ฮักที่แพงเฮาอยู่สม่ำเสมอ ตรงนั้นก็โอเคแล้วค่ะ ความอบอุ่นแล้วก็คนเฮานะคะ มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น มันก็สิบำบัดได้หลายอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ เฮาก็ได้อยู่ตลอดเท่าชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ทุกคนค่ะ อิหยังมันสิเกิด ก็ปล่อยมันเกิดนะคะ อย่าไปคิดหยังกับมันมากมาย ขอแต่ว่าแต่ละมื้อละเว็นนี่ ให้เฮามีความสุขก็เป็นเพียงพอแล้วนะคะ มาค่ะ คาเขี้ยวอยู่นะคะ โอ้ย ลืมฮอดคาวสิเว้า หมดแล้ว เกลี้ยงแล้วจ้ะ แล้วแล้วก็ต้องมือสวยไปพร้อม <coughs> ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่มารับชมคลิปนี้ เพราะว่ามุ้ยก็อยากลองมาคือกันนะคะ เฮ็ดหลายต่อหลายเทื่อนะ บาดนี้มุ้ยก็กินแน่บ่กินแน่เนาะ เพราะหยัง เพราะว่าทุกๆเทื่อที่มุ้ยเฮ็ดไป มุ้ยก็รู้จักสัดส่วนที่ <coughs> พอเหมาะแล้วนะคะ มุ้ยก็เลยว่า ขอโทษขออภัยนะคะ ก็เลยบ่ซิมนะคะ บ่ซิมหลาย เพราะเฮาวางมาตรฐานฝีมือเฮาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซิมเทื่อใดก็สิพอดีเป๊ะๆนะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มนี่ มุ้ยนี่สิเฮ็ดเป็นสูตรเฉพาะโตด้วยแล้วนะคะ ลางเทื่อก็เคี่ยวไปจนข้นนะคะ บางเทื่อนี่ก็คือจะเป็นน้ำๆนะคะ คือกับน้ำจิ้มบ๊วยจังซี้เนาะ มันก็สิบ่ข้นมากนะคะ จังซี้ล่ะค่ะ เนาะ คลิปนี้มุ้ยก็สิขอโตแค่ส่ำนี้แล้วนะคะ ทุกคน จังใดก็ตามนะคะ จะปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุผู้สุคนเลยนะคะ หมู่เจ้า คลิปนี้มุ้ยก็สิขอโตแล้วเนาะ จังใดก็ตามนะคะ ฝากช่องสาวสว่างช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดทุกๆคนแหน่เด้อจ้านะคะ เป็นแรงกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สำหรับการที่เฮาสิเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งกันอีกรอบนึงนะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ